ได้เงิน YouTube แล้วมาซื้อแนวกินเฮ็ดกินได้นี่ เออ แม่ค้า แม่ค้าสวยสวยจ้า สวัสดีค่ะ ได้เงิน YouTube จ้า งวดแรกค่ะ มาซื้อเนื้อเฮ็ดแจ่วฮ้อนใส่วัด ใส่จังหันจ้า ถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เฮ็ดแนวกิน อันอยู่ไกลเติบ อยู่บ้านขมิ้น แต่ว่านี่เป็นตลาดบ่อน้ำ ตลาดบ่อน้ำที่นั่งเซ็นไป เพิ่นน่ะว่าคุณน่ะ เดี๋ยวไปนะคุณ นี่ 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 คุณน่ะ ตลาดบ่อน้ำจ้ะ อยู่แถวหนองสำโรง จังหวัดอุดรจ้า แต่ว่าอยู่ตั้งไกล นี่ เดี๋ยว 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 เออ พอดี บันไดไฟ เออ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ นี่ แม่ค้าได้อจ้า นี่ อันขาประจำโทรมา เพิ่นให้เบอร์โทร เวลาสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวใส่จังหัน งวดละ 3,000 4,000 กะโทรมาสั่งเพิ่น เพิ่นกะสิจัดไปให้ อันเบิ่งเนื้อเพิ่นนี่ เนื้อแท้ มันหอม มันหอมจ้า เพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะ แม่ค้าก็ใจดี เว้ากันถืกคอ อันสั่งแบบใดก็ได้แบบนั้นเด้ เพิ่นบ่ขี้โกง เพิ่นแถมให้พร้อม ยิ่งเฮาไปเฮ็ดบุญจั่งซี้ เพิ่นก็ลดให้จ้า อันดีดี ขายราคา ราคาซื่อสัตย์ ราคากันเอง
อันนี้ถุงของแม่ล่ะ อันนี้ถุงของแม่เอง ของให้เพิ่นจ้ะ อันนี้
จ้ะ
แม่ก็เดียว
เพิ่นน่ะใจดี เพิ่นบ่ขี้ตั๋วลูกค้า
อันนี้ของแม่
สมมุติว่าเฮาสิเอาเนื้อสัน เพิ่นก็เอาเนื้อสันให้ เพิ่นบ่ขี้ตั๋วลูกค้า
นี่หลายๆ
หล่านี่ซี่โครงหมูโลเท่าใดเนี่ย
อันนี้อันละ 100 ค่ะ
อ๋อ ไอ้แผงนี่ 100 บ่ อู้ เป็นตาเอาไปย่างแท้เนาะ เนาะพี่นางแม่นบ่ เออ ซี่โครงโครงละ 100 เออ คือน่าสนเด้ล่ะล่ะ เป็นตาย่าง ให้เพิ่นสับให้ก็น่า อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณตา สวัสดีค่ะ
มื้ออื่น
จ้า
บ่ได้ไป ไปธุระ เอาได้
ลาเอาให้ยายแหน่ซั่นน่ะ โครงนี่ 100 แม่นบ่นี่ เออ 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 ฮะ จ้า โอ้ย สาธุ ดาว ดูคุณตา คุณตาเพาะปัจจัยทำบุญด้วย เห็นว่ามาซื้อเนื้อไปทำบุญที่วัดค่ะ ค่ะ จ้ะ อันเพิ่นแซ่บ เนื้อของเพิ่นมันสดดีจ้า มันสด ลาสับให้แม่ได้บ่ลูก
อันสับบ่ได้ไหมคะ สับได้พอใส่ถุง
ติ เออ สับได้แต่พอใส่ถุงก็ได้ซั่นนะ อัน จ้า ว่า 100 ก็เลยว่าสิซื้อไปหาเทียบ พอถมแล้วปิ้ง จ้า ปิ้ง เออ จ้า พอถมแล้วสับเองก็ได้จ้า แม่ค้าน่ะใจดีใจดี สวยสวย เออ ซี่โครง ซื้อนำเพิ่น ขายดีดีร้านนี้ ขายเป็นเนื้องัวแท้ เนื้องัวสดๆ จ้า เพราะว่ามันแซ่บ มันหอม ก็เลยได้มาซื้อไกลจักหน่อยจ้า ได้สั่งเพิ่นไว้ค่ะมื้อนี้ อันนี้ 3 กิโล
339 900 บวก 220 240
มีตัวหนังสือขึ้นมา
240 100
เออ เออ
ลบ 2,000 บาท 645 6 7 จ่ายของพี่นางไปก่อนอยู่แม่นบ่ เอาของพี่นาง เออ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปแม่ค้ากัน อายิ้ม
ยำสลัดน่าอร่อยมากๆ เลย อยู่ตลาดบ่อน้ำเด้อจ้า ผู้ใดสนใจอยากกินยำสลัดจ้า เฮ็ดแบบสะอาดเลยค่ะ หลายแบบมีทั้งพุ้นน่ะ ยำสลัดผลไม้ มีเยอะแยะ ของกินมากมายค่ะ เสาวรส กล้วย โอ้ แต่ว่าช่วงนี้กล้วยแพงค่ะ หวีละ 50 บาท 40 บาทค่ะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ ข้างในค่ะ เดี๋ยวไปชมข้างในค่ะ
เอาอ้ายก็ไป
บ่ อ้ายอยู่เปียะ นี่เด้อ นี่เด้อจ้า เงินงวดแรกค่ะ ที่ได้เงินจาก YouTube เนาะจ้า กะเฮ็ดบุญ อันดับแรกเนาะจ้า กะจะเฮ็ดแจ่วฮ้อน กะไปซื้อเนื้อมา 3 กิโลค่ะ กะกิโลละ 300 กะเป็น 900 บาทเนาะจ้า แล้วกะอันนี้เส้งจีค่ะ เฮ็ดแจ่วฮ้อนจ้ามื้อนี้ อันนี้กะผ้าขี้ริ้วเนาะจ้า กะสิว่าเฮ็ดเองหั่นเองเด้อจ้ามื้อนี้จ้า แล้วกะน้ำจิ้มเฮากะซื้อสำเร็จพร้อม แล้วกะจะเฮ็ดเองพร้อมจ้า นี่ล่ะ กะผัก กะมีโหระพา นี่คุณแม่ คู่หู เฮ็ดไปไสไปไสก็ไปนำกันจ้า คุณแม่เถียนจ้า กำลังเด็ดโหระพาจ้า ต้นหอม นี่ล่ะผักเฮา หอมเปรย์จ้า แล้วก็มีกะหล่ำ หัวผักกาดขาวนี่ล่ะจ้า มื้อนี้จ้า เฮ็ดแบบง่ายๆ จ้า เฮ็ด นี่ล่ะจ้า ก็คือสิเฮ็ดแจ่วฮ้อนใส่จังหันมื้ออื่นนะจ้า แค่นี้ก่อนนะจ้า อิ๋งขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะจ้า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อาอิ๋งสร้างคลิปต่อไป แล้วก็สิมีเงินได้มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดทานอีกต่อไปนะจ้า อิ๋งขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนจ้า มื้อนี้จ้า สวัสดีจ้า โดยเมนูแซ่บๆ แจ่วฮ้อนจ้า